สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะมาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเออมงคลบรรณานะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วแล้วก็หางหมูกรอบพี่น้องเฮ็ดเองเฮ็ดเมื่อกี้นี่ เป็นไงขางามบ่ค่ะรู้ว่ามันจะกรอบขนาดไหนนะพี่น้องนะบ่ได้ยินดอก เดี๋ยวเราต้องลอง อืมให้เทื่อแรก กินเทื่อแรกพี่น้องเป็นเลยค่ะ งามบ่จ้ะใส่ได้บ่แบบนี้ อืมเนาะเอาไปอีกจะค่ำอืม อืม อืมแซ่บอืมตำซั่วขนมจีนพี่น้อง อืดแล้วล่ะซั่วสิได้กินบ่มีฮอดน้ำ <laughs> มาค่ะแซ่บๆแล้วกันพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บ <laughs> อืมผักก็หลากหลายอย่างเช่นเคยพี่น้อง จะอม อืมอืมอืมว่าบ่ได้เปิดไมค์ซื้อมาสิบบาทพี่น้อง ได้หลายแห้งสายบวกอะไร กินสามเทื่อกับบ่เบิดอืม ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง มันจะสำลัก อืม ชะอมสตอ ชะอมสตอแล้วก็ มะละมีแต่แนวเหม็นๆขมๆ แต่ว่าก็แซ่บ ขาดบ่ได้พี่น้อง บ่มีอย่างใดก็ต้องมีอย่างหนึ่ง อืม อืมสายบัว อืม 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 อร่อย อืม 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 แซ่บ อืม แค่หางหมู อืม อืม อืมว่าแซ่บ เลือดข้อเลือดข้างไปหมด อืม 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 หยุดไม่อยู่ ตำข้าวปุ้นกับแซ่บๆข้าวปุ้นเสร็จหน่อยๆพี่น้อง อืม อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เออมันก็อิ่มแล้วนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย